ก้ปัญหาเมื่ออยู่ไกลกับแฟน สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจีบความรักสายดำวันนี้การที่เราเป็นรักทางไกลนะครับ เราจะต้องเรียนรู้เรื่องของสมองครับ ว่าสมองมันมีการทำงานยังไงครับ รักทางไกลนะครับ เป็นรักที่มีบททดสอบมากที่สุดครับ เลิกกันง่ายที่สุด แต่ถ้าเกิดผ่านไปได้จะเป็นรักที่ยืนยาวมากที่สุดครับ การที่วันนี้เราจะติดต่อกับเขาในฐานะ รักทางไกลนะครับ คุณจะต้องไม่ให้สมองทำงานหนักครับ เพราะสมองถ้าเกิดคุณไปให้สมองเขาทำงานหนัก เขาจะรู้สึกเกลียดคุณครับ เพราะอะไร เพราะว่าคนเรานะครับอยากจะ save พลังงานนะครับ สมองกับจิตใต้สำนึกเขานะครับ มีหน้าที่ที่จะ save พลังงานให้เขานะครับ ให้เขาอะได้อยู่ได้ยาวนะครับ แล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันทำให้สมองหรือจิตใต้สำนึกเขาเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันเปลืองพลังงานโดยสิ้นเปลืองนะครับ โดยใช่เหตุเนี่ยมันจะเกลียดคุณเลยนะครับ มันจะเอาคนคนนี้ออกจากชีวิตนะครับ เพราะมันคิดว่าคนคนนี้มันจะทำให้ฉันตายเร็วขึ้นครับ ดังนั้นเมื่อคุณเข้าใจเรื่องสมองนะครับ ว่าสมองทำงานยังไง สมองต้องการ save พลังงานนะครับ แล้วสมองจะชอบคนที่ save พลังงานให้ตัวมันนะครับ เพราะคนพวกนี้เขาคิดว่าจะเข้ามาแล้วทำให้ฉันมีอายุยืนยาวมากขึ้นนะครับ ดังนั้นสมองก็จะโหยหาคนพวกนี้ ดังนั้นนะครับ คุณจงเป็นคนพวกนี้ครับ คนที่ทำให้สมองและจิตใต้สำนึกเขานะครับ รู้สึกว่าเขาอยากได้คุณเข้ามาข้างๆ เพราะคุณเป็นคน save พลังงานเขาครับ ดังนั้นนะครับหนึ่งในเทคนิคที่ครูสอนไว้ในคลาส Dark Spell นะครับ สะกดจิตพิชิตรักทางไกลนะครับ คือการที่เราจะต้องถามคำถามนะครับ ที่ให้เขาตอบแล้วให้เขาคิดไม่เกิน 8 วินาที เพราะอะไร พอเกิน 8 วินาทีสมองจะทำงานหนักคราวนี้สมองจะรู้สึกว่าคุณมาเพื่อทำร้ายร่างกายเขา แล้วเขาจะดีดคุณออกจากชีวิตครับ ดังนั้นนะครับ คุณจะต้องถามคำถามนะครับ ที่ ให้เขาตอบภายใน 8 วินาที นั่นคือการที่เราเลือกคำถามให้เขาแล้ว เช่นนะครับ วันนี้แทนที่จะถามว่าวันนี้ทานข้าวกับอะไร เขาก็จะคิด เอ้ย กินนู่นกินนี่ กินก๋วยเตี๋ยวดีไหม กินข้าวต้มดีไหม กินส้มตำดีไหม นู่นนี่นั่น เปิดเกิน 8 วินาที สมองจะเกลียดคุณทันที เฮ้ย ทำไมต้องให้ฉันทำงานหนักด้วยวะ ฉันไม่อยากคุยกับคนนี้ละ คนเนี้ยมันจะทำให้ฉันตายนะครับ ดังนั้นให้คุณเปลี่ยนคำถามครับ เช่น เธอวันนี้เธอจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินข้าวดีเห็นไหมครับ เราเลือกให้แล้วนะครับ ว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินข้าวเขาอ๋อกินก๋วยเตี๋ยวแค่นี้นะครับ มันจะไม่เกิน 8 วินาทีนะครับ แล้วสมองเขาจะรู้สึกว่าเออคุยกับคนเนี้ยมัน save พลังงานฉันว่ะคนคนเนี้ยควรเอาเข้ามาใกล้อยู่กับตัวติดกับฉัน เพราะว่าคนคนเนี้ยเข้ามาแล้วจะทำให้ชีวิตฉันยืนยาวขึ้นแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือนะครับอาทิตย์นี้จะไปเที่ยวทะเลหรือภูเขาดีนะครับ แทนที่จะบอกว่าอาทิตย์นี้ไปเที่ยวไหนเหรอ เฮ้ยไปเที่ยวไหนดีวะ ไปช้อปปิ้งดีไหม ไปทะเลดีไหม ไปภูเขาดีไหม หรือว่าไปเจ็ตสกีหรือไปตีกอล์ฟดีอะไรนู่นนี่นั่นครับ ให้คุณถามไปเลยครับ เธออาทิตย์นี้ไปทะเลหรือภูเขาเลือกให้เขานะครับเขาบอกอ๋อไปทะเลหรือไปภูเขาเขาจะเลือกแค่นั้น เราจะคิดไม่เกิน 8 วินาทีนะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องความรักเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ เรื่องความรักไม่ใช่เป็นเรื่องของหัวใจ เรื่องความรักเป็นเรื่องของสารเคมีในสมองครับ อารมณ์มาจากสมองครับ ดังนั้นนะครับคุณจะต้องเข้าใจวิธีการทำงานของสมองและจิตใต้สำนึกครับ วันนี้ถ้าอยากพิชิตรักทางไกลนะครับ คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องสมองนะครับ ไปศึกษาต่อได้นะครับในคลาส Dark Spell นะครับสะกดจิตพิชิตรักทางไกลครับ แล้วถ้าเกิดใครมีคำถามเพิ่มเติมครับ สามารถปรึกษาครูเริ่มต้นได้ฟรีนะครับ เป็นกำลังใจทุกคนครับ สวัสดีครับ